สาธุ สาธุ ท่องทุกวันค่ะ ดีขึ้นค่ะ แต่ยังไม่มีโชค แต่ก็จะท่องไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็คือให้เรานะคะหมั่นท่องไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะเป็นการท่องนะคะ เพื่อเชื่อมกระแสบุญก่อนนะคะ แล้วเราก็ให้ท่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้นะคะกำลังบุญเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ เมื่อวันหนึ่งนะคะที่กำลังบุญถึงนะคะ ก็จะได้โชคมาอย่างง่ายๆนะคะ ซึ่งคำว่าโชคเนี่ยหมายถึงการได้โดยไม่คาดคิดนะคะ ก็คือได้แบบที่เรานะไม่คาดคิดว่าจะได้นะคะ ถ้าเราตั้งใจมากเกินไปนะคะ หรือว่าอยากมากเกินไปเนี่ย ไอ้ตรงความอยากได้มากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดตัวลาภะขึ้นมานะคะ ก็คือเกิดตัวโลภอะค่ะ โลภะขึ้นมาเนาะ ทีเนี้ยพอเกิดตัวโลภขึ้นมาเนี่ย โชคก็จะได้ไม่เต็มที่นะคะ เคยได้ยินไหมคะ โลภมากลาภหาย เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าอยากได้โชคนะคะ ก็ให้หมั่นภาวนาไปเรื่อยๆค่ะ หมั่นสร้างความดีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอถึงวันหนึ่งนะคะ ที่กำลังถึงนะคะ กำลังบุญถึงเนี่ย ก็จะได้โชคมาอย่างง่ายๆ โดยที่ไม่คาดคิดค่ะ เจี๊ยบก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งการที่จะท่องต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นสัมมาทิฏฐินะคะ เพราะว่าการท่อง การบริกรรมนะคะ เราก็ต้องค่อยๆสะสมกำลังของจิตนะคะ สะสมฐานจิต เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ แล้วก็พยายามท่องด้วยใจที่เบานะคะ ใจที่สบายค่ะ อย่างน้อยสุดเลยนะคะ ก็จะทำให้มีความรู้สึกสบายใจนะคะ แล้วก็จิตก็จะได้บันทึกบุญด้วยนะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ